บริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชน ผู้บริหารโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง และจินเวลบีอิงเคาน์ตี้เมืองแห่งการดูแลผู้สูงวัย ได้รับรางวัล Friendly Design Award ประจำปี 2565 ประเภทสถานที่ Friendly Design ด้วยการออกแบบดีไซน์ตึกอาคารและสถานที่ที่ทันสมัย ใส่ใจคนทุกกลุ่มวัย และทุกสภาพร่างกาย ให้สามารถเข้าถึงได้ และเข้ารับบริการต่างๆได้ โดยสะดวกและปลอดภัยครับ
เราได้พยายาม ปรับพื้นที่ในโรงพยาบาลนะครับ ให้มีการออกแบบให้ผู้พิการและผู้สูงอายุนะฮะมีความสะดวกและก็มีความปลอดภัยมาใช้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางลาด ห้องน้ำนะครับเพื่อผู้สูงอายุ ห้องน้ำเพื่อผู้สูงอายุก็อย่างเช่นว่า มีราวจับนะฮะเวลาใช้สุขภัณฑ์มีพื้นที่ว่างสำหรับผู้ช่วย เวลาที่ผู้สูงอายุหรือว่าผู้พิการจะต้องใช้สุขภัณฑ์นะครับ หรือว่าตรงเคาน์เตอร์ ของผู้ใช้ห้องน้ำเนี่ยก็จะมีช่องว่างที่จะสามารถเข็น วีลแชร์เข้าไปที่ข้างใต้ได้นะครับ ในส่วนของทางเดินในโรงพยาบาลนี้ก็พยายามจะปรับทางเดินให้กว้างมีราวจับนะฮะ แล้วก็ในส่วนของลิฟต์บันไดต่างๆนะฮะก็จะพยายามออกแบบให้ได้ในส่วนของผู้พิการกับผู้สูงอายุสามารถจะใช้ได้อย่างสะดวกและก็ปลอดภัย
บริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชน เสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครับ
Reach for the sun and rise to the sky.